เมื่อคืนน้องยูกิเพ็ญผกาและทีมงานทำการแสดงอยู่ที่ งานร่วมใจสายน้ำปราณเทศกาลอาหารและของดีประจำปี 2567 อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ งานน้องก็ออกมาโพสต์บอกว่า ขอบคุณคณะผู้จัดงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ จากน้องยูกิค่ะ หลังจากที่ลงคิวเพลงใหม่ การซ้อมใหม่ งานนี้การแสดงด้านหน้าเวทีจากน้องยูกิพร้อมแดนเซอร์และนักดนตรี บรรดาแฟนคลับแฟนเพลงได้เห็นการแสดงด้านหน้าเวทีแล้ว พ่อแม่แฟนเพลงแฟนคลับเห็นแล้วก็ชื่นใจในการพัฒนาสู่มืออาชีพยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งเหล่านี้การันตีได้ว่ามูลค่าทางวงนี้เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปรู้จังหวัดตราดนะครับใกล้เทศกาลเข้ามาแล้ว หลายคนคงจะวางโปรแกรมในการออกไปเที่ยววันหยุดสงกรานต์ในปีนี้ คุณตาท่านนี้ก็อยากไปเที่ยวเหมือนกัน แต่กระตังไม่มีครับ ตาวัย 70 ปีสานฝัน ควบซาเล้งก็คือรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ออกจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ไปตามถนนมุ่งหน้าสู่จังหวัดตราด ด้วยความมุ่งมั่นตามความฝันให้เป็นจริงนั่นคือ สักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากเห็นทะเล เมื่อวานที่ผ่านมาที่ปั๊มน้ำมันปตท.ถนนหมายเลข 24 ก่อนถึงแยกไฟแดงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ได้พบกับคุณตาท่านหนึ่ง นอนอยู่บนรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างซาเล้งซึ่งจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในบริเวณปั๊ม โดยที่ท้ายรถก็มีถุงขนาดใหญ่ 2-3 ถุงที่ใส่ขวดพลาสติกและกระป๋องเครื่องดื่มเก่าๆ ที่สะดุดตาไปมากกว่านั้นก็คือมีป้ายเขียนด้วยลายมือตัวเองข้อความว่า ผู้เฒ่าเลาะเก็บขยะสัญจร จากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเป้าหมายจังหวัดตราดเด้อครับเด้อ ผู้คนที่ผ่านไปมาจอดปั๊มน้ำมันต่างสนใจในป้ายนี้ สนใจในการเดินทางของตา จึงได้เข้าไปสอบถามชื่อทราบว่านายหลอยทาพิลาอายุ 70 ปีเป็นชาวบ้านบุเปือยตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ไปอย่างไรมายังไงล่ะครับตาหลอยถึงได้มาทำแบบนี้ โดยตาหลอยก็เล่าให้ฟังว่า ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่คนเดียว เพราะเลิกลากับภรรยานานหลายสิบปี ส่วนลูกๆก็ได้แยกย้ายกันไปมีครอบครัวกันหมด ที่บ้านไม่มีที่ไม่มีทางในการทำมาหากินตนก็อาศัยในการเก็บขวดเก็บของเก่าตามถังขยะบ้างตามข้างถนนบ้างขายเพื่อเลี้ยงชีวิต จะไปรับจ้างใครก็ไม่ไหวแล้วเพราะอายุก็มากขึ้นทุกวัน วันนี้ตัดสินใจออกเดินทางมาถึงที่อำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์ มีเป้าหมายว่าจะเดินทางไปที่จังหวัดตราดเพราะอยากเห็นทะเลตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นทะเลเลยสักครั้งคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะเห็นทะเลกับเขาเหมือนกันจึงได้ตัดสินใจควบซาเล้งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคู่ใจออกเดินทางทันทีตนเองออกจากบ้านตั้งแต่วันที่3มีนาคมถึงวันนี้ก็5วันเข้าไปแล้วมีเงินติดตัวมาเพียง200บาท มันสิพอค่าน้ำมันอยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่ ก็อาศัยในการเก็บของเก่าตามข้างถนนนี่แหละพอได้ขายเติมน้ำมันไปเรื่อยๆค่ำไหนก็นอนนั่น โดยจะเน้นนอนตามปั๊มน้ำมัน เพราะมีน้ำให้อาบมีห้องน้ำมีแสงสว่างไม่น่ากลัวส่วนอาหารการกินก็ซื้อบ้างมีคนสงสารเขาก็ให้มากินบ้างบางทีก็อาศัยข้าววัด ไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ก็คือจังหวัดตราดถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ที่กังวลใจมากอยู่ก็คือเรื่องของเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งคู่ใจไม่รู้ว่าจะงองแงตอนไหน แต่เมื่อตั้งใจก็พยายามจะไปให้ถึงจนกว่าจะถึงจุดหมายโน่นแหละที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องการไปเห็นทะเลกับตาของตนเอง ครับผมเห็นแล้วก็ชื่นชมคุณตานะครับคุณตาหลอยทาพิลาอายุ70ปีชาวบ้านบุเปือยตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดหมดภาระหน้าที่แล้วลูกก็โตกันหมดแล้วต่างก็ไปมีครอบครัวส่วนตัวเองก็ไม่ได้มีพันธะทางครอบครัวใดๆแล้วจึงออกสัญจรท่องเที่ยวแม่สุดยอดจริงๆครับคุณตาแต่ที่สำคัญคือมีเงินแค่200โอ้โหความสุขของคุณตา และความกล้าหาญความอดทนในการออกเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดา ถ้าเป็นเราท่านๆนี่คงไม่ไปแน่ละนะ1ครับรถก็คันเล็ก2ครับเงินก็มีน้อย มีแต่ใจคงไปไม่ถึงแต่คุณตาเรื่องราวคำว่ามีไม่พอไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางและความตั้งใจของคุณตาหลอยแม้แต่นิดเดียวนะครับยอมสุดยอดหัวใจทองคำจริงๆมาถึงของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่ามือที่มีค่า คือมือที่ฉุดเราขึ้นมาตอนที่เราล้ม คำพูดที่มีค่าคือคำพูดที่ได้มาตอนที่เราหมดกำลังใจ อาหารที่มีค่า คืออาหารที่ได้มาตอนที่เราใกล้จะตาย ลมหายใจที่มีค่า คือลมหายใจที่มาตอนที่เราไม่หายใจ คนที่มีค่าคือคนที่ไม่ทิ้งเราไป ในตอนที่เราไม่เหลือใครในชีวิต ก้าวแรกที่เราเดินได้ ก็มาจากสองมือของแม่ วันใดที่แม่แก่ชรา ให้ใช้สองมือน้อยๆของเราที่เติบโตขึ้นมา ได้ทำหน้าที่ดูแลทดแทนบุญคุณของท่านด้วยเถิด กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ